ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับการเปิดตัวของ GPX ดี ซี ทรี ในพิกัด สามร้อย ซีซี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถคันจริงกันเลยดีกว่า ข้างหน้าเรานี่สีแดงสดใสนะครับ เริ่มจากไฟหน้าเลย ไฟหน้าเขาเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี พร้อมด้วย Daytime Running Light นะครับ ที่เห็นอ่ะเช็ดเปิดไฟอีกทีนึงครับ นี่ที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่เป็นช่องดำๆนะครับ จะมีการเก็บรายละเอียดเป็นสามมิตินะครับผม อ่า นะแล้วก็ถัดมาก็จะเห็นว่าเขามีการเน้นเส้นสายเหลี่ยมสันชูความเป็นสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็มันจะมีรับ มากับช่วงลายเส้นนะครับ รับมากับลายบังโคลนเห็นปุ๊บ นี่มี เอ บี เอส ล้อหน้าจะเป็นขนาด สิบสี่ นิ้วยาง ร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ กับยาง ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส นะครับผม อ่าต่อกันที่ด้านข้างเห็นไหม GPX เขาเน้นความเป็นสปอร์ต แล้วก็เน้นเส้นสายที่ดูเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ อ่า ดู ฝั่งซ้ายมือ จะเป็นช่องเก็บของนะครับผม แล้วก็ขวามือก็มี อีกเช่นกันนะครับ เรือนไมล์นี่เป็น full digital นะครับผมแล้วบอกค่า น้ำมันนะครับ ความเร็วรอบเครื่อง แล้วก็วัดโวลต์นะครับผม มาดูประกับ ฝั่งขวามือจะเป็นสวิตช์ on off นะครับ แล้วก็ระบบไฟ ปุ่มต่างๆนะครับ นี่ซ้ายมือไฟสูงไฟต่ำ ปรับโหมดนะครับ ต่อกันที่กุญแจ กุญแจจะเป็นแบบ keyless แล้วนะครับ เป็น smart key อ่ะ นะครับผม อ่าเรามาต่อกันอยู่ในส่วนของเบาะใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะเนี่ย เขาไม่ได้แจ้งความจุไว้ แต่ว่าผมบอกเลยว่าเราสามารถใส่หมวกเต็มใบ แบบ Open Face ได้นะครับ แล้วก็ชุดแบตเตอรี่อยู่ในส่วนนี้นะครับผม เบาะนั่งเองเป็นสองเป็นชั้นเดียว เป็นชิ้นเดียวแต่เล่นระดับนะครับ ที่เห็นฟืบเนี่ยถูกแบ่งสัดส่วนไว้อย่างชัดเจน แล้วก็มีการ เดินสีให้แตกต่างอ่ะดำตัดด้วยสีแดงนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านข้างเนี่ย ที่วางเท้านะครับ ที่วางเท้าก็ชัดเจนมีการเล่นระดับสามารถวางได้สอง step นะครับผม แล้วก็ใน พักเท้าคนซ้อนเป็นแบบ นี่ ครับ เครื่องยนต์เป็น Hyper I นะครับ ขนาด สองร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี ที่ลืมไม่ได้โช้คหลังได้มาเป็น YSS ปรับ preload ได้นะครับ ในส่วนของราคาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นรุ่น ดี ซี ที Sport Type ที่มี Traction Control นะครับ แล้วก็โช้คหลังจะเป็น YSS ค่าตัวตอนเปิดตัวอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับผม ส่วนรุ่น standard ก็จะไม่มี ไม่มีโช้คอัพ YSS แล้วก็ไม่ไม่มี Traction Control เปิดตัวอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ราคานี้จะอยู่ถึง สามสิบ กันยายนนี้นะครับ หลังจากนั้นจะปรับขึ้นอีก ห้าพัน บาท